สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องแมวขาวนําโชค เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับนี่ก็ว่าวันที่6มีนาแล้วครับ เหลืออีก9วัน10วัน เราก็จะได้ลุ้นโชคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องจะได้นำแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ จากบอกลาภด้วยตัวเลข ดังที่เคยลงไว้ให้ประจำนะครับ เพราะว่าสถิติของเขานี่สุดยอดมากนะครับ ชุดเด่นเขาตัวแดงๆนะครับงวดวันที่17มกราคม64ชุดเด่น013เลขที่ออก395และ15นะครับ ติดมา2ตัวนะครับ3มาบน1มาล่าง เราไปต่องวดวันที่1กุมภาพันธ์64เลขที่ออก307และ97ชุดเด่นเขาให้มา367นะครับ ตัวเด่นแดงๆนะครับ367 3มาบน7มาบนและก็7มาล่างนะครับสุดยอดมาก มาดูงวด16กุมภาพันธ์64เลขที่ออก603และ39งวดนี้นะครับที่บอกลาภให้หลุดนะครับชุดเด่นให้586งวดนี้ไม่มาครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับที่ว่าชุดตัวแดงเขาไม่มา เราไปดูงวดที่ผ่านมาครับ1มีนาคม 2564 เลขที่ออก538และ73 <coughs> ชุดเด่นของบอกลาภคือ237นะครับ สุดยอดมากนะครับชุดเด่นมา3773ล่างเลยครับผม3773ส่วนคู่รวยของเขาให้237 370และ741นะครับ คู่เด่นก็ไม่มาแต่ว่ามาตัวเด่นครับ237 3773มาดูงวดที่จะถึงครับ16มีนาคม 2564ชุดเด่นมี4มี5มี9นะครับ ตัวแดงๆนี่นะครับดูไว้ ส่วนคู่รวยวางไว้4ตัว มี459 590 931 370ตัวที่เขาเน้นคือ459และ931นะครับมาดูคู่เด่น2ตัวมี4 4 4 5 4 9 5 0 5 3 5 9 9 1 9 3 9 6 3 0 3 2และ35 <coughs> เรามาดูนะครับชุดเด่นเขาจะมาไหมครับ459นะครับ ก็ ถือว่าที่ให้มาตั้งแต่17มกราชุดเด่นตัวแดงๆเขาครับมีหลุดงวดวันที่16กุมภาครับไม่มา เรามาดูงวดนี้นะครับ16มีนา64ชุดเด่นเขา459จะเป็นยังไง รอฟังผลนะครับ โอเคนะครับทุกท่านถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจนะครับ